สบายดีพี่น้อง ไป
สบายดี
ไปแล้วนะคะทุกคน
โอ้ขาพี่เป็นจับเอง
เลี้ยวซ้าย
เออ
มีมือจับ
ใคร
มีเด็กด้วย
กล้องบ่
เออ
อ้าวไม่ต้องจับได้
เออเออเออ
มีที่เกาะที่แกะ
มานะมาถ่ายรูปกัน
อ่า อดน้องๆเลย ไปพี่น้องเดินทาง
อ้น มานะ มานะคนสวยถ่ายรูป
มามา
เดินทางไปทำ
มานะ
ไม่สนใจเลย
กัน
ถ่ายรูปก่อนลูกหันมาเร็วๆหนึ่งสองสาม
ไปส่งเอา เอาก็สิได้หู้มองอยู่หมองเศร้าน้องนำ
สาม
อืม
อืม รถบัสก็บ่อยากไปดอก เห็นข่าวแล้วใจหายนำเป็นนังดอก ย่าน
เอาเลยขึ้นรถนะไอ้รถเว้ย อยู่หลุมแบบว่าไอ้
แล้วก็ส่วนโรงเรียนน้องมะนากะลาไว้แล้วเรียบร้อยเด้อพี่น้องบ่ต้องถาม เอาเป็นว่าลาแล้ว อืมบ่ต้องมาเว้าดักคอกันเด้อ
อืม
อืมลาแล้ว จริงๆแล้วโรงเรียนน้องมานาเนี่ยเขาไปฝึกสมาธิ วันละชั่วโมงสองชั่วโมงก็เอากลับได้
อืม อืมเป็นโรงเรียนฝึกสมาธิ
อืม แมนเป็นโรงเรียนฝึกสมาธิแล้วก็สอนไปด้วย ฝึกไปด้วย อืม
ยังไม่ได้เรียนหนังสือเนาะ
แมนแบบแบบมันบ่ได้มันยังบ่ทันได้เรียนแบบคือโรงเรียนปกติหั้นนะอ้นเข้าใจบ่ อืม คุณครูก็บอกอยู่เอามาฝึกสองชั่วโมงสามชั่วโมง ก็แล้วแต่พ่อแม่ว่างบ่ว่างแบบนี้ ถ้าตามตามอันตามรับก็สองโมงครึ่งหั้นนะแบบนั้น อืม
นี่นะบ่เบิ่งกล้องให้ใหญ่เลยนี่
บ่สนใจนะ
มีนางอันหนึ่งดอกเพิ่นว่าให้ข่อย เธอน่ะมีดีอยู่อย่างหนึ่งดีกว่าพี่สาวเธอหลายอย่างว่ามันอย่างหนึ่งดอกเพิ่นว่านะ ส่วนนั้นพี่เธอน่ะคงยังไม่ตื่นแล้วเนาะเพิ่นว่าได้เบิดเธอ กูละตื่นก่อนหมู่อีกกูบ่ออกจากห้องซื่อๆสิบอกไม่ได้จ้ะ กูสิออกมาเฮ็ดหยังไง อืม
ตื่นก่อนเลย
ดิฉันน่ะตื่นตั้งแต่ตีสี่ทุกวันค่ะ อย่ามาพูดว่าฉันนอนตื่นสายนะ
แล้ว ไม่ความหมายคือว่ามันมีประโยชน์อะไรเนาะตื่นขึ้นมาตีสี่แล้วนอนต่อ
เออมึงลุกมาทำอะไร เออ
บอกความหมายข่อยถามมุ่นไหมตื่นขึ้นมาตีสี่แต่นอนต่อมันก็เหมือนไม่ตื่นนะอยู่ห้อง
อ้าว ก็ตื่นมาแล้วก็มันตื่นอะคือมันก็บ่ได้รับแล้วสันเขาก็เล่นมือถือแมันบ่ตื่นตีสี่มาเขาก็เข้าห้องน้ำปกติของคนแมันบ่
แล้วแต่ความหมายของเพิ่นน่ะเพิ่นเพิ่นอยากบอกว่า
เออ
ตื่นขึ้นมาแล้วเฮ็ดเวียกหยังนะ
ส่วนเด็กน้อยก็ไม่ได้ไปโรงเรียนตามเคยเพิ่นว่าได้ เป็นห่วงบ่ ห่วงติถ้าเป็นห่วงก็ถ้าคอยไปหน้ามาหลังก็มาอยู่เฮือนให้หน่อยเด้อสิฝากมาหน้าไว้ให้ ถ้าลูกก็ไปโรงเรียน ถ้าเป็นห่วงอะไรก็ได้ อืม สะอ่อนเนาะสูนี่ขอแต่ได้เว้าสกู ชุดสิมีแห้งเนาะ อีต่างด้าวขับรถว่าซั่นอ๋อต่างด้าวขับรถก็เยอะแยะ
เพราะว่านี่ข้อยขับไปข้อยอยู่ในรถ
อ่า เข้าใจบ่
ข้อยเล่นอยู่รถ
เดี๋ยวเขาลืมถามเอาไปเพจไปว่า
ข้อยบ่ได้ไปย่าง
อืม
เออ ขับบ่ได้ดอกพาน้องไปอันตราย
ต่างด้าวขับรถมาได้บ่ต่างด้าวเขาก็มีเป็น
ขับได้นะ
เห็นได้อ้นแต่โพสต์สิ
เขามีหยังก่อนลืมนะเออต่างด้าวเขามีใบขับขี่เขาก็ขับได้
ใบขับขี่
อืม
สั้นละคนต่างประเทศที่มาขับในเมืองไทยสิได้ติดจังหวะสั้น
อืม
อ่า คนที่เขาขับเขามีใบขับขี่ก็นั่นไงเขาก็มีใบขับขี่ไง เออ ถ้ากันว่าผัวมันให้ท้ายมันมันก็เลยเหิมเกิมว่าซั่นพี่น้อง มันท้ากฎหมาย เออ
เอาเลี้ยงคันสิว่าเลี้ยงครอบครัวก็ผัวก็ต้องมีหน้าที่สนับสนุนลูกกับเมียแค่นั้นแหละ สิไปสนับสนุนผู้ใดซั้นล่ะ <laughs> ช่าง
สงสัยให้ไปสนับสนุนมันมั้ง
มันเว้าปานนั้นมันก็บ่ถือ
ผัวมันให้ท้ายมันมันเหิมเกิมผัวบักเป้นี่ให้ท้ายกูนะ อาโกย คงได้ลายเถอะเนาะ
บ่ความหมายเพิ่นเข้าใจว่ามนต์ขับรถไปนะว่าข้อยให้ท้ายให้เจ้าขับไปเฮ็ดแนวผิดกฎหมายว่าซั่นซะเพิ่นว่า
อืม
แต่ว่ามันบ่แม่นเพิ่นเพิ่นบ่ได้ถ่ายให้มันรู้หมดเนาะข้อยกับมะนาวนี่เล่นอยู่รถข้อยบ่ได้ไปย่างนำน้อง ข้อยพาไปความหมาย เพิ่นเลยเข้าใจว่าเจ้าไปกับน้อง ไปสามคนขับรถไปข้อยนี่ให้ท้ายเจ้านะ
อืม
ให้ให้ทำผิดกฎหมายหยังไปทำนองนั้นน่ะ นี่แหละพี่น้องการเบิ่งคลิปสิบนาทีนี่บางทีมันก็
บ่เห็นเบิด
มันบ่ได้เห็นหมด
อืม ก็เว้าเสียเฮาเสียเสียหายหาย
เราก็บ่เฮ็ดให้มันเดือดร้อนสังคมเนาะสิเว้าความหมาย
อันคำว่าสุดาคำว่าต่างด้าวสุคือสิสะใจเนาะใส่คำนี้ค่ะนะ จังว่าพากันขยันขยออีต่างด้าวอีลาวต่างด้าวอีลาวต่างด้าว สุคิดบ่ว่าบ้านเมืองถ้าบ่มีต่างด้าวก็ยากคือกัน เออ คนประเทศพื้นบ้านเฮาเขาเข้ามาเฮ็ดงานเมืองไทย ก็เยอะแยะ เขามีแต่ต่างด้าวว่าจะมาเว้านะว่ากูด่าแต่มึงนะคำว่าต่างด้าวมันฟ้องรวมเบิดนั่นแหละ บ่ต้องมาว่าด่าแต่กูดอก
เอ้าคำว่าต่างด้าวมันบ่ได้น่าเกลียดมันบ่ได้
อืม
แบบ
เฮ็ดถนนหนทางเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ก็มีแต่ต่างด้าวทั้งนั้นแหละสิว่าจังใดซะ
อิหยังเดะล่ะมัน เขาว่าก็ช่างเขาเนาะเราภูมิใจในสัญชาติเราก็พอแล้ว
เออ เอ้ากูบ่ได้เสียใจดอกแต่ว่าความหมายของมันมันด่าต่างด้าวต่างด้าวน่ะที่ภูมิใจ อันนี้ก็รับสมัครแม่บ้านนี่สูนี่ นี่มุกก็บ่อึดงาน
มันเป็นมันมันก็ถูกต้องล่ะก็ตามกฎหมายเขาเอิ้นต่างด้าวอีหลี มันบ่เป็นตาเครียดดอกเรื่องนี้น่ะเพราะว่ามันเป็นกฎหมายออกมาเลย ถ้า
ก็บ่ได้เครียด
เขามาเนี่ยคนอื่นเพิ่นใช้คำว่าต่างด้าวอีหลีเพราะว่าคืออ้ายไปบ้านมนต์เขาก็เอิ้นต่างด้าว
แต่นะเขาบ่เคยเห็นเขาเอิ้น
อันนี้มันมันบ่แม่นสิ่งที่ตาเครียดดอกบัดนี้
บ้านเขาบ่ได้เอิ้นได้สังเกตปะ
บ่แต่บ่เอิ้นกันซื่อซื่อ
เขาบ่ค่อยได้เอิ้นกัน เออ คนลาวเขาบ่ได้มักเว้าใส่คนไทยว่าต่างด้าวเขามาอยู่บ้านกูเขาบ่เว้าได้คนลาวได้ อีหลีมีแต่ซุมผีปอบนี่แหละมักเว้า
อ๋อใส่เนาะ
เออ นี่ได้อ้นร้านที่กูบอกเขาสมัครกันอันยิงทรายนี่นี่
เออ
นี่ สมัครงานนะ
ก็กินอยู่น้ำค้ามันกับพ่อเฮ็ดเนาะเพียนเนาะ
บ่บ่ได้กินอยู่ดอก
เออ เออเอาอยู่ไสสบายใจก็เฮ็ดอยู่หั่นแหละบ่เนาอยู่ที่ใจเราอยู่ไสมีความสุขก็อยู่อิหยังมากมายครับที่อยู่ได้เพิ่นว่าแต่ว่ามันคับใจมันก็อยู่ยาก
อยู่เฮือนหลังใหญ่บ่ได้ก็ยังเงินงัดเนาะบางคน
อืม
สบายใจนี่คือข่อยนี่สบายใจ เหมือนยกภูเขาออกจากอก
เราต้องยอมรับความจริงมันเป็นความจริงเราต้องยอมรับถ้าเรายอมรับความจริงได้มันก็บ่ได้คิดหยังหลาย
อืม
ถ้าเรายอมรับบ่ได้มันก็เป็นทุกข์เอาเป็นว่าณปัจจุบันเฮ็ดจั่งใดสิมีเงินกินข้าวพอบ่ต้องเว้าถึงอนาคตดอกเอาว่าเรามีเงินใช้พอแค่นั้นแหละคนเรามันอยู่ได้ด้วยเงินเงินมันขับเคลื่อนทุกสิ่งอย่าง
เป็นนางแหน่ทางกลางค่ะนะเออโต๊ะน้อยๆ <laughs> อันนั้นแม่สาวไม่รู้ใหญ่ๆร้านน่ะโต๊ะน้อยๆนั่งทางกลาง
เออ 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 อีหลีเด้
หาเงินตนา
ข้อยเว้าถูกบ่แม่
เนี่ย
แรงขับเคลื่อนของมนุษย์ชีวิตคนขับเคลื่อนด้วยเงินเด้
เออนะแม่
เพราะว่าเงินมันเป็นปัจจัยแห่งการแลกเปลี่ยนมันเป็นของสื่อกลางของการแลกเปลี่ยน
เงินสามารถทำได้ทุกอย่าง
ถ้าเราบ่มีเงินเราก็บ่สามารถแลกเปลี่ยนสิ่งของได้เงินเท่านั้นพี่น้อง
ที่ทำให้เรามีความสุข
แม่น
ใช่ไหม
ใช่ข้อยก็นอนหลับโกนปาดๆคือเก่าข้อยนั่นล่ะข้อยอยู่ไสก็ได้เพราะว่าข้อยบ่ได้คิดเขาบ่ข้อยบ่คิดนะพี่น้องข้อยคิดว่ามันเป็นความจริงแม้นคิดแล้วก็บ่มีประโยชน์ประโยชน์ที่ดีคือเราหาเงินมาเฮ็ดใหม่แค่นั้นแหละอืมมันบ่บ่ต้องไปคิดดอกได้บ่ได้อีกเรื่องหนึ่งทางที่ดีคือหาเงินเราบ่ไปจมปลักกับแบบเดิมๆเออข้อยอาจจะถูกหวยมื้ออื่นเฮ็ดหลังใหญ่กว่าเก่าก็ได้ <laughs> แม่นบ่ม่วนคันบ่ถูกแล้วก็แล้วไปอยู่กระต๊อบ
คุณนึกว่า คุณนึกว่าย้อนรับแล้วมันโกนอะไรชูเอียนี่เออเมื่อมันผลึกแล้วไง
สุขทุกข์อยู่ที่ใจ
รับลงรับตาลงหนึ่งก็เสียงโกนเราได้นางอดหน่อยเมื่อคืนเนี่ยไปไอ้เพชรมาฟังเสียงมันว่าระเบิดออกแล้วแตกตั้มตั้มเลยย่นมันสินอนได้บ่ได้
อืม <laughs>
สะดุ้งเอาสะดุ้งเอา
เออ
ได้ยี่ตนเลยเนาะสูต้องระวังเด้อนอนโกนนี่ระวังนะคนนำเบ้านำ
คนนำเว้านำเว้าพร้อมได้บริกลละล่ะ
เออเรา
เว้านำเออนุกเออนิกไปปุ่น
<laughs>
มันยังอีนี่พานอนอยู่สึกเว้าป่านนี้ตายแล้วมัน
อืมมันเป็นความฝันไป
คอยจนตีสี่บอก
จินตนาการเว้าไปนะ
ลูกมาซะดึงผ้าห่มดึงหมอนออกมานอนนอกมานอนเล่นแล้วบ่รับเลยได้บัดนี้รับเลยก็นอนเล่นเคลียร์โทรศัพท์เล่นถามแจ้งเอา
อืม
แต่อยากหัวเนาะ มันนอนม่วนนอนนอนรับเราตาลงกับเอาโลดเนาะอ้น เออ
แต่สรุปคันได้เว้านะก็
โกน แล้วก็เบ้าเพาะ
คนมันก็อยากมีหมดล่ะเนาะแม่เนาะ
แล้วก็บัดพุติ้งอีกได้บัดนี้
มันก็ค่อยเป็นไปพี่น้องบ่มีผู้ใดบ่อยากได้อยากดี
ติ้งอีกก็ไปเบิดเธอนอนน่ะ
ยวกบ่ละสิ
โอ้เปื้อนเบิดซีบเลย
<laughs> ยังว่าพวนเก่งก็นอนในยนหน่อยได้
โอนน่ะมันต้องใส่ที่นอนยางพาราที่ว่า
บัดนี้สิมีคอมเมนต์มาถามเจ้าแบบนี้เด้บัดนี้
มันบ่อีกนะ เวลามันติดคิง
ว่า
น้องเขายังขนาดเขามีลูกน้อย
อย่างดีเลย
เขายังไปรู้จักไปหาทำงานทำการ ใช้ YouTube เป็น อาชีพเสริม แต่เธอสองผัวเมีย ไม่มีอะไรทำเลยวันๆนะมาทำนองนี้
ฉันอยู่ได้อ่ะ
เออ
อืมก็สิตอบคำเดียวแหละก็คือฉันอยู่ได้อ่ะ
อยู่ได้เพราะยืมเงินใช่ไหมแม่
เอออยู่ได้เพื่อยืมเงินพอสิ้นเดือนฮอดนั่นอ้นน้อยว่า บ่เคยเห็นทะเลเพิ่นฮ้ายสิบ่ได้แวะทะเลให้ก่อนบ่ก่อนสิไปส่งกรุงเทพเนี่ยฮะ
ทะเลทะเลทะเลชลบุรีบ่
อ้าวชลบุรีบางศอกบางแสนพัทยาไม่ได้เยอะแยะแท้ขอแต่ว่าอยากไป เออ อ้นน้อยอยากเห็นบ่อ้นน้อย
จ้ะ
อยากแห้งบ่
พาอดหน่อยไปทะเลก่อน
เออ
เออ
บ่แม่นอ้นน้อย เปลี่ยนชื่อแล้ว
อ้น อ้นอะไร
เอ้า
อือ
เออ <laughs> ชื่อต้องเอาฉายาเขาถึงจะเข้าใจ
กระตุกอืดผู้ใดมันเป็นคนตั้งให้อีอยากเห็นหน้าอีผู้ตั้งให้กูได้เนาะ
เออ
อ่ากูนี่เห็นแล้วได้หน้าผู้ตั้งให้นะข้างโคกหน้าลายนี่ มาดามสาลี่ไง <laughs> ข้างโคกหน้าลายเอ้ยเพิ่นน่ะงามแต่แท้เนาะเพิ่นน่ะงามก็ข่อยผู้ใดเนาะ
เออ เออ พี่สาวคนสวย
<laughs> หน้าหน้าสาวคนสวย
เออ
เอ้ยก็ได้เอ้ยสาลี่เพิ่นเอิ้นหน้าเอาแล้วเพราะว่าเพราะว่าเพิ่นนั่น นับถือแม่เฮาก็เป็นเอื้อยเนาะเฮาก็ต้องนับถือเพิ่นเป็นน้า
อืม
อืมเพิ่นละอยากหัว อีข้างคกหน้าลายเพิ่นว่าได้ เคยอยากหัวได้ฮะเถื่อเราด่า
เอาเบิ่ง เล่าหน้าคมค่ายแล้วสวยได้อล่ะนาตาลี
<laughs> สวยแหละเนาะคนงามนะคะ
อืม
อืม
แล้วหาขี่เครื่องบินเที่ยวรอบโลกอยู่เฮ็ดเฮ็ดได้คือลาวบ่เอ้า
อ้าว คนมีความสุขเนาะ
เออ
เขาเราอิจฉาเราคือหยังนี่
ลาวน่ะเก่งแหละคนแหม
เอ้ ยเขาอยากไปพายกระเป๋าน้ำก้นละดอกแม่นหยังพอได้ขอเงินเรากินขนม
ขี่เครื่องบินรอบโลก
<laughs> เนาะโอเคเด้อเว้ามวนมวน เว้านัวหัวมวนซื่อพี่น้องเอ้ยเอาแม่นยังอีกบัดนี้
ใส่เสียบ
เอาพี่น้องสำนีเด้อจ้า